สวัสดีแซมไซ ครบนะนะครับ ថ្ងៃនេះទីងចូលเล่าเรื่องประวัติเถาะวัดเถาะจะแมะครับ ไปเกิดกุยโจโรเนียนะครับ โดยคุณพ่อสุข ชัยโยนะครับ อายุ 79 ปี
เกิด 2487
2487 ครับ อันกุยเล่าเรื่องเด้อ ไปบรรพบุรุษเถาะวัดเถาะจะแมะในโจโรเนียครับ อายุเถาะวัดเถาะจะแมะในประมาณแนะ 100 ปีแล้วครับ เอาลวงโอแม่นุ
ประมาณ 200 ปีเลย ว่าเบียรวยกมอ
บ้านเบียรวยกมอเนาะ เถาะวัดเถาะจะแมะครับ บรรพบุรุษโจโรเนียครับนะ
คือไปโจโลเขตสุรินทร์
โจโลสุรินทร์เนาะ
เขตสุรินทร์
โจว่าเงียพวง
โจโลเปะเท่า นุเท่ามาให้ก็โจโลบ้านโนนนั่นด้วย
เถาะโนน
แต่เปะเท่าไปกุยบ้านเปาะ
เถาะบ้านเปาะ
อาจจะเกิดโจสองเปะเท่า โอเลียวโอแต่สุย
อ๋อ เปะเท่าโอแต่สุยเนาะ บ้านเปาะ บ้านเปาะบึงบูรเนาะ
บ้านเปาะบึงบูร
เนาะ ก็คือโจเตอสุรินทร์ แล้วก็โจบ้านเปาะบึงบูรเนาะ โจเงียเติน
ก็โจสร้างหลักปักฐานเถาะวัดนี่ ที่ก็โจเนียนี่ก็โจตูตู้กันเยอะ
โจตูตู้เนาะ ก็คือไปโจรวมดัวโกกระเทาะ
แน่ กวดกูอยู่นี่ก็เกิดกูที่เป็นแน่ เราเถาะตะกัวเนย โจเต้นะ โจสร้างโนนเถาะวัดนี่ก็ผู้สเนะล่างสมัยเต้สมัยตี คือไปเถาะวัดนี่โจสร้างก็กูนึงปานี่ปาก็นะ
อ๋อ กูนึงปานี่ปาก็
นุเท่าเปะเท่ากูเพ้อ กูนึงปานี่ ลูแซ่ไทย กูตังเกิดเดินปาไทย โจกระตุ่ม โจซอจ้า
โจกระตุ่ม โจซอจ้าเนาะ ลูตีเนาะ
บวยแปะป่องบุกปาโนน
แปะป่องบุกเนาะ
จ้าโดยก็จ้าหนึ่งพลัดน้องแก ดะจานไปจานโดยหนึ่งพลัดแล้วก็ออกโดยสเวียนก็จ้า แดงก็แกอโลปีเนียมก็ดังก็แดงแตะ
แดงก็แตะเนาะ
มันออกเปรียวๆ ก็จ้าแดงลูกก็
โจลูสุรินทร์เนาะ บ้านโจลูสุรินทร์ แล้วก็โจตะบ้านเปาะ บึงบูรเนาะ โจประมาณเบียรวยกมอแล้วเนาะ เถาะวัดเถาะจะแมะเนาะ คือไปเถาะจะแมะก็ลอจีเถาะวัดไอ้เต้
โจเถาะวัด เถาะวัด
คือไปลอจีกูแท้นะ ก็เลยไปเลยเนี่ย
แท้กูแท้ ลอกูแท้กูใช่เลย
อ๋อ ปะเนี่ยก็กูเปาะก็โจเกิดลอควันลอเจ้าเกิดเถาะ
เจ้า จนเท่านี้ก็ลอกูผู้เกิดเดียวแล้วก็ ลอกูนะ กูปะ กูไม่ก็กระเดื่องเครือที่เครือโกเนาะ วัดไทยวัดแท้แล้วแอติมุดโนน บนปานนี้เลียดปานรัวจ้าปานนี้ ไม่เนาะเลียดมันก็แปดชิมแล้ว เดี๋ยวสิเครือโกมุดโนน เบื่อก็สิโกลบ ลบใกล้ก็บวยไปถลอยใส่กระบะเส้นรัวจ้าไม่ผู้เกิดแล้ว ตุ้มท่อ ไม่ใกล้ก็เตะจ้องเตะหลุมเตะรัวถ้อย สมัยเนาะเมื่อก่อนก็เป็นเตะสวนแล้ว สวนเนี่ยสมัยนี้ก็คือแล้ว เดียมันก็เบือนตอลสมัยกูตะไง
ปะแน่ ไปบ้านโจลูไม่ก็กึดจำบืนแต่ไปเกิดดุง เกิดดุงก็ประมาณแน่ครัวเรือนนะ โจลู
ก็วัดผู้สแนะครัวเรือน ก็ผู้ราว 10 ครัวเรือน
10 ครัวเรือนเนาะ ไปจำบืนแต่ไปเกิดดุงอะไรบ้าง
ก็ดุงนุกวนแน่ ดุงไม้ก็ลอโจแก ก็นุเปะก็ลอโจดุงแน่
ดุงนุกวนเปะกวนนะ
ดุงนุเฒ่า นุเฒ่าพันสุระนี่
นามสกุลสุระ
ให้ก็ลอโจแก
โจละเอง
ก็นายมุสุระ
มุสุระ มุสุระดุงเด
ก็ดุงเฒ่า ดุงหลวงตาพัดแล้ว
อ๋อ ดุงหลวงตาพัดเนาะ
อันนี้ก็ดุงตัว นามสกุลเฒ่านุติซอย
ติซอย นามสกุลพรจันทร์เนาะ
นามสกุลพรจันทร์ แกโจลวะโสะแกงเลียว
อ๋อ มาพรจันทร์ โจสองเลียวเนาะ
ก็เฒ่าแกก็โจล เฒ่าแฟนโจลวะโสะขวาว ก็
เสาะขวาว ดุงนามสกุลเหรอ
เฒ่าบุญ
เฒ่าบุญ บุญสุระ บุญสุระ
ด้วย
ก็คือไปโจดาบวชเนาะ จะก่อตั้งเกิดเทาะวัดเนาะ
เกิดเกียรติ ได้ ก็ดุง เนี่ย ดุงโมทานพันนี่ แกก็นามสกุลมงคลเนาะ
อ๋อ มงคล
แกก็โจแคตูนั่นด้วย
โจสุรินทร์นั่นด้วย
โจวะสุรินทร์ โจทองโกทองมนเนาะนี่
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ หมู่เฒ่าเฒ่า
ก็ประมาณกึดไปเนาะ เทาะวัดก็ประมาณต่ำกว่า 150 ปีเนาะ ถึงดาเลือกเกยเนาะ อย่างต่ำๆ ประมาณตัว ประมาณ
200 เนาะ
ประมาณเบียร์รวยก็มอนะไปครับ เนาะ อันนี้ก็
ถ้าไปมาเกิดก่อนกันแน่นกันนุเฒ่าแหละก็ดาจูกุยเลยเนาะ
อ๋อ และเนาะ แล้วอนุเกิดกล้วยรุ่นที่มาเหียนะ เกิดกล้วย เกิดไปรุ่นที่มาเหียของเทาะวัด
ให้กล้วยรุ่น
นับจะไม่มันรุ่น
รุ่นที่ 6
รุ่นที่ 6 ของเทาะวัดเนาะ รุ่นที่ 6 นี่ก็อายุ 80 ปีแล้วครับ <laughs> นะครับ นี่ก็คือเบื้องต้นนะไป ประมาณเบียร์รวยก็มอกับเทาะวัดนะครับ
ก็ใส่เข้าไปให้แล้วก็ 96 ปี
อนุแปดนุให้ก็อายุ 80 กล้วยรุ่นที่ 6 นะครับ ปะแน่ก็คือไป คำไปที่มาที่โจของเทาะวัดเนี่ย เกิดโลตึงไปตั้งจะมือไปเทาะวัด
ก็อีกเกิดวัดเลี้ยงที่แล้ว กูนุเฒ่าเฒ่าไปโจกูเปิ้วัดเลี้ยงที่ตาแล้ว เปิ้กรุงโน่น ก็ไปวัดแต่เกิดเวียนโยนสิตัวนั้นก็ล่วงนะ ก็ไปวัดเฮ้ย ก็กวนอิฐกวนโลกก็สมัยรู้พระธาตุสงจันทร์
อิฐรุ่นเมตอเนาะ คือคืนดัวเนาะ
หมอโซประสาท อิฐก็ดังกูนะที่
อิฐรุ่นเมตอเนาะ คืนดัวเนาะ
คืนดัว
กึดไป
แต่คิดแม่แล้ว ขุดเป๊ะแม่แล้วก็สร้างศาลาทับ แล้วก็เกิดหินศิลา เกิดบูรณะโบสถ์
อ๋อ ศาลา ก็คือไปบนป่าวัดลูตี ก็คือไปที่สร้างศาลาทับเนาะ
ลูตีมันศักดิ์สิทธิ์ นี่ว่าเรื่องศักดิ์สิทธิ์มันนักตีเลย
ชาวบ้านนับถือสักการะเนาะ บูชา
กราบไหว้ตัวเองเลย ป่า เจ้าลงนาให้นาเจ้า เจ้าเลี้ยงเจ้าเกือเนาะ
ก็คือไปเกิด
เจียม
เกิดวัดตีเนาะ
เกิดวัดตี
เกิดปราสาท เกิดก้อนอิฐ ก้อนอิฐรุ่นเดียวกันเนาะ ปราสาทเทาะปราสาท ปราสาทเทาะเมืองจันทน์นะครับ
รุ่นต่อ
ไปวันจันทร์วันพระมันกวงเป็นสอน
ที่วันจันทร์วันพระเราเสียหมดเลย
อันนั้นก็คือที่มาของไปเทาะวัดนะครับ ไปเกิดวัดตีนะครับ เกิดวัดตี แต่ว่าบรรพบุรุษโจก็คือว่า สถานที่วัดตีก็คือนอนร้างอยู่แล้วเนาะ ร้างอยู่แล้วครับ
คือไปเฒ่าเฒ่าเจ้าปูไปนี่ก็เลี้ยงอยู่แล้ว
แต่ไป
คือไปวัดก็ถึงกราบไหว้แล้วก็นกจะมาหลวงพ่อโก้
หลวงพ่อโก้เนาะ หลวงพ่อโก้
หลวงพ่อเอก
หลวงพ่อเอก หลวงพ่อโก้
หลวงพ่อเอก หลวงพ่อโก้เนาะ กูที่ป่าวัด
นับถือหลวงพ่อเอก หลวงพ่อโก้ หลวงปู่จันดา มากราบไหว้ก็เยี่ย
มากราบไหว้ก็เยี่ยกูไงเนาะ นี่คือที่
กูช่วยให้
อันนี้คือไปที่มาของไปเทาะวัดนะครับ ไปเกิดวัดตีเนาะ วัดตีนั่นก็คือไปเกิดก้อนอิฐ รุ่นเดียวกันเนาะ เทาะปราสาท เทาะเมืองจันทน์นะครับ ก็คือไปชาวบ้านจะเปิดเบียดพองไงเต้
เบียดกุนคาหลวง
เปิดเบียดกุนคาหลวงเลยครับ ก็คือดิ่งไปบนนี่คือวัดตีแน่นอนนะเนาะ
ตีแน่นอน
ก็เลยตั้งชื่อไปเทาะวัดเนาะ
เดี๋ยวนามแต่ก็ด้วย
นะครับ ที่มาของไปเทาะวัดนะครับ ไปเกิดวัดตีกูที่ป่าวัดนะครับ เนาะ ปะแน่ กูปะกูโจกับบางครัวเรือนก็เลาะจีกูแท้ คือไปกูเทาะจะแม่เนาะ
เรื่อยๆ วันนี้ก็จี้เรื่อยๆ แล้วครูจี้เรื่อยๆ
ก็ไปเทาะจะแม่เนาะ เทาะจะแม่ ก็ไปที่มาของเทาะจะแม่เนี่ย ก็ลวดไปเยี่ยมไปเทาะจะแม่
โอ้ย เราก็เยียตั้งนี่เชื่อแล้ว หมดเลย หมดเฒ่า หมดพันเฒ่าตาย เราก็เยียตั้งอยู่
อ๋อ แต่ไปเกิดจะแม่ดาวที่เก้บ่ เกิดละ
แอน้ำปังจะแม่ได้ด้วย
อ๋อ ปัง เกิดละปังเนาะ เกิดละปัง ปืดละปังตี ลูตี
ปังให้มวยเดียกูไง
ละปังลูตีเนาะ
ปังแม่
อย่าไปปังจะแม่ แต่ไปจะแม่เนี่ยคือไปตัวสัตว์หรือตัวเหรอ
จะแม่ จะแม่นั่นแหละ
สัตว์จะแม่เนาะ ภาษาไทยเป็นเหรอ
โมเดียวนะ มันก็เยียไปจอนพรเลยเห็นเลย
อีเห็นหรือจอนพรเนาะ คือไป อ๋อ นี่ก็คือไปที่มาของเทาะจะแม่นะครับ มันเกิดจะแม่หรือเกิดจอนพรดากูตี
ก็ไอ้น้ำปังจะแม่ก็ด้วย
ปังจะแม่ ละปังจะแม่ จะแม่ก็คือตัวจอนพรหรือไปตัว ตัวอีเห็นเนาะ
วัดสาลุตีก็มาลุตีดาว่าปังแม
ลุตีเกิดมาลุตีดาวอะเก้บ่
นางกุยโบราณก็ดาวตะเก้ ไปเปิ้กู 10 กว่าไห้
ครับ
นี่ว่ากูเปิ้ตัวก็
อ๋อ ตีไปเปิ้
5 ปีแล้ว
อ๋อ เคยไปเปิ้มาลุตีเนาะ กูตีเตียวปังจะแมครับ นี่ก็คือว่าที่มาที่ไปของเทราะจะแมครับ ก็คือไปเกิดละปัง แล้วก็เกิดจะแม กูบันแก่เนาะ
ก็กุยบุญฟังพาใส่ปังนี่คือกุยลุตี
ลุตีเทราะมาให้กับเรือเดียเมื่อติง
มันเปลือปวดกาวอัน ปังได้
อ๋อ อากดอากากับบวยจาหนึ่งปังจะแมเนี่ยเนาะ นี่ก็คือที่มาที่ไปของไปเทราะจะแมเนาะ ไปเกิดเทราะปังจะ เทราะจะแมก็คือเกิดจะแมดาว แล้วก็เกิดละปังเนาะครับ แล้วก็ไปเลาะจีก็คือเลาะจีเทราะวัดเนาะ เลาะจีเทราะวัด จีกูแท้ หรือไปกูแท้ หรือไปกูจีบวยบน
ไปไทยกู
บัวไทย ไปไทยเนาะ กูเลยนะครับ
ตีมันยังเกิดไปนี่ ป้าก็
ก็ประมาณตะเกะ 100 กว่าเมตร เกิดสโลน ไปเปิดสโลนลุตีครับ กูตีเทราะจะแมแหละ
ไป
ไปเปิดมาตีเนาะ โอ้ บ่ มันจีนแล้วจีไปขุด ก็คือไป
รถเชียร์ก็รถ
อ๋อ รถจูแท้เปอะพอดีครับ ตาบลุตาหลอกกับเปอะทะลวนตีมาลุตีนะครับ ที่ตบด้วยกูตีจางจาปังจะแมแหละครับ
100 เมตร อยู่
ยังอ่อนเปอะเนาะ อ่อนเปอะ
ลุตีครับ ไปมาลุตีเนาะ นั่นก็คือว่าที่มาที่ไปของเทราะวัดเทราะจะแมนะครับ เทราะวัดก็คือแปลว่าเกิดวัดตีครับ เทราะจะแมก็คือไปเกิดจะแมดา โอเค เกิดจะปัง เกิดละปัง แล้วก็เกิดจะแมครับ ก็คือว่าเทราะจะแมเนาะ
สัตว์ป่าทั้งหลายก็แซงอยู่มวยเดียวปังแม
ปังจะแมเนาะ ลุตีเกิดอากดเกิดอาการ บรรพบุรุษก็บึนกอบอากดกอบอากาที่เหนือบึนจานะครับ
100 เมตร
ครับ ครับ อันนี้ก็คือ
อากาปูดอันลุตีนว่าอันเอ้ย มันไปปังวัวแล้ว ลุตีตอกเตอเดือน 11 12 ยังช่วยไปเกลี้ยวกุดปัง
รุ่น อันนี้ก็คือว่าเทราะวัดเนาะ เบื้องต้นอนุไปเล่าไปว่าประมาณจักเปียรวยก็มอที่เบิกกับเทราะวัดครับ บรรพบุรุษ
มาตวงได้หมด มาไอ้จิงจอกก็เกิด มาจิงจอกปีไปคุยชกให้
อ๋อ ลุตี
พ.ศ. 2527
ลุตีมันเปิดเกิดตั้นกับจะมักจิงจอก
โอ้ย ไอ้เจ้าเส้นมันมาสร้างเท่าจินตาตามจ้าง
ไอ้นักจิงจอกจะเส้นวะ
แน่ รู้แฮะชูบางปลอโชะหนึ่งจังรั่ว
ลุตีเนาะ ลุตีตั้งเกิดเนาะ ลุตีตั้งเกิดปายี่เนาะ
ปายี่ แน่นาจีโซะฟ้าวเนี่ย สร้างเป๊ะดิงจีเป๊ะป้อง ไอ้ปลาแซ่จิงเลี้ยง
นะครับ นี่ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับ ข้อมูลเทราะวัดเทราะจะแมะเนาะ
คือไป พ่อใหญ่ก็เกิดผู้ใหญ่แปดหมู่ แปดคนเลย อ๋อ ทุกหมู่บ้าน
พ่อใหญ่
ตั้งลูกตั้งพ่อใหญ่
ตั้งลูกแต่ตั้งพ่อใหญ่เจ้าก็คือผู้ใหญ่เทราะวัดนี่ก็เกิดจนแล้วแปดคนเนาะ จำบืนแต่ไปเกิดเดฟัง
หนึ่งพ่อใหญ่มา สองพ่อใหญ่มุ สามพ่อใหญ่วัน
พ่อใหญ่วันยังอยู่ เขาพ่อใหญ่มุ
ไม่ได้ไป
อ๋อ ได้จำเบิกอะ โวจีไลจีเลย
ใหญ่มา ใหญ่มุ พ่อใหญ่วัน ใหญ่จรัญ
จรัญ
แล้วก็พ่อใหญ่วันท่า
วันท่า
ใหญ่วันท่า ใหญ่มน
พ่อใหญ่มน
แล้วก็พ่อใหญ่สมัย
ใหญ่สมัย
แล้วก็พ่อใหญ่วิระ
พ่อใหญ่เมละเนาะ
ปัจจุบันนี้พ่อใหญ่เมละ
ปัจจุบันพ่อใหญ่เมละเนาะ เกิดผู้ใหญ่บ้านจนแล้วแปดท่านเนาะ
ก็แต่พ่อใหญ่ 60 ปี
นะครับ ก็คือประวัติคร่าวๆ เทราะวัดเทราะจะแมะนะครับ เกิดผู้ใหญ่บ้านมาแล้วแปดท่านนะครับ ก็อายุของเทราะวัดเทราะจะแมะก็ประมาณเบียรวยกะมอนะครับ เทราะจะแมะก็ล็อกจีเทราะวัดนะครับ
เฒ่าใหญ่มายังให้เกิดมาปลดเกษียณแล้ว
นี่นะครับ ประวัติคร่าวๆ
ใช่ ใหญ่มุนะปลดเกษียณแล้ว เบี้ยพ่อใหญ่ เกิด ท่านผู้เป็นพ่อใหญ่วัน
แล้วลูตีเนี่ย มุดโรงเรียนนะ เกิดโรงเรียนที่เทราะ จางเจ้าเทราะไม้ เกิดเทราะเงียบ เรียนที่เงียบลูตี
เทราะฟ้าว เทราะอีกำ เทราะความกำลังสร้าง
เทราะขวาว เทราะอีกำ แต่โรงเรียนโยโมเลยเกิดกับบันเงียน
เทราะกว่าแล้ว
เรียนเทราะตะกัว เรียนเทราะตะกัวคือไปโรงเรียนแรกกูโซนๆ แน่เนาะ บริเวณแน่เรียนเทราะตะกัวนะครับ
ตำบลตะโกน
ตำบลตะโกนเนาะ แล้วก็จะเกิดโรงเรียนเทราะเงียบอะนะ
แล้วก็จะเริ่มสร้างก็เทราะขวาว
เทราะขวาว
แล้วก็โจ เทราะอีกำ เทราะอีกำ
เทราะอีกำเนาะ
ก็เริ่มก็จะเรื่อยๆ
เงาะ แต่
รุ่นพุทธเนี่ยหม้อ
แต่ไปโรงเรียนลูเติมลูตีเลยก็คือกระเทราะตะกัวเนาะ แล้ววัดล่ะครับ วัดเกิดตะบนเงียบฟัง
วัดเทราะตะกัว
เกิดเทราะตะกัวมีเทราะเอง แล้ววัดเทราะบันแดง เทราะตราย วัดป่าคือบันกล้วยเนาะ
เนี่ยรุ่นคือไปถิ่นเตี้ยเด้อ
รู้ทำไมไม่นะครับ คือวัดดั้งเดิมวัดเทราะตะกัวนะครับ บรรพบุรุษของเทราะวัดเทราะจะแมะก็เบื้องต้นก็รับข้อมูลโจก็ไปโจลูสุรินทร์นะครับ โจลูสุรินทร์ แล้วก็โจแถวบ้านเปาะ บ้านเปาะ อำเภอบึงบูรนะครับ โจดาดาบ้วนครับ โจโกร่วมด้วยก็ก่อตั้งก็เทราะวัดนะ คือข้อมูลจากคุณพ่อสุขชัยโยเนาะ อายุ 79 ปีนะครับ อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 17 ปัจจุบันเนี่ยได้เลขที่ทำไมเป็นบ้านเลขที่ 163 นะครับ นี่แหละข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ออนเยาวชนรุ่นใหม่ได้สนใจศึกษาประวัติวัดเทราะจะแมะก็ ก็มุดจะศึกษาบืนนะครับ นี่คือประวัติเบื้องต้นนะครับ จะได้รู้ไปที่มาที่ไป กุยเตราะให้กุยโจลเนี่ยนะครับ
มันเป็นลูกเพลงโจเนี่ย
นี่
แต้มทรายมาให้ เท่าใหญ่มาแต้มทรายมาให้ คนแรก
นั่นคือข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลคร่าวๆ นะครับ เดี๋ยวยังไงกลอยติงบันทึกข้อมูลโชว์ฝาก ออนเต็มสายจังหวัดเตือนนะครับผม ขอบคุณดาดาครับ ขอบคุณทุกท่านเด้อที่มุดจะรับฟังนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณ.